안녕하세요นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมลุงก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละครประจำเดือนมกราคมนะครับผมนั่นก็คือน้องมันบอลของเราคนนี้นี่เอง แต่ว่ามันบอลของลุงนั้นนะครับผมก็จะเป็นมันบอลธรรมดาเนาะเลเวลสามสิบนะครับผมเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มันก็ต่ำที่สุดแล้วในบรรดามันวอลทั้งหมดนะครับผมแต่จะต่ำอย่างไร ก็มีความสามารถของมันวอลอยู่เนาะเริ่มจากความสามารถแรกเลยนะครับผมเป็นความสามารถในการเมื่อเริ่มต้นการทอยนะครับผมมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะประกาศนะครับผมว่าในตอนนั้นถ้าเกิดว่าเราทอยผ่านพื้นที่พิเศษหรือมุมใดๆก็ตามนะครับผมก็จะสร้างภาพดวงตาแห่งดวงจันทร์นะครับผมและภาพดวงตาแห่งดวงจันทร์นี้เนาะเมื่อเราไปตกนะครับผมก็จะดึงศัตรูภายในแถวนั้นนะครับผมมาลงภาพดวงตาแห่งดวงจันทร์ถ้าเกิดว่าศัตรูนะครับผมตกภาพดวงตาแห่งดวงจันทร์เนาะก็จะถูกขโมยนะครับผม marble เป็นจำนวนเงินเท่ากับเมืองที่แพงที่สุดนะครับผมคูณด้วยสามเนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมส่วนอีกหนึ่งความสามารถของความสามารถแรกนะครับผมก็คือความสามารถในการป้องกัน debuff การ warp นะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ต้องมีก็ได้นะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมเป็นความสามารถในการก่อสร้าง landmark นะครับผมก็คือเมื่อเราก่อสร้างสามหลังนะครับผมมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมเนาะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมก็เป็นความสามารถในการป้องกันการ burn marble นะครับผมการขโมย marble เนาะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมความสามารถในการก่อสร้างสามหลังเนาะมันยังมีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มอีกตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดังนั้นออกแน่นอนถ้าเกิดว่าเราสร้างเกิน สี่ ครั้งขึ้นไปนะครับโอเคส่วนความสามารถโจมตีของน้องนะครับผมที่อยู่ใน จี อี โว เนาะก็ไม่มีนะครับผมเพราะว่าน้องเป็นตัวละครธรรมดานะครับผมดังนั้นลุงก็เลยใส่ความสามารถในการโจมตีเป็นเอ่อแกนแม่เหล็กกุหลาบดำใช่ไหมอ่าน่าจะใช่นะครับผมเอามาให้น้องเนาะแล้วก็ความสามารถในการเลือกทอยไปด้านหน้าด้านหลังนะครับผมพร้อมกับ warp ไปยังในระยะที่ทอยได้เนาะสกายนะครับผมแต่อันนี้เป็นสกายขังกรงใช่ไหมอย่างสุดท้ายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรองเท้า drop super dimension นะครับผมใส่มาไว้ให้เรากลับมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษได้ตามที่เราต้องการถ้าเกิดว่าเราได้สร้าง landmark แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สร้าง landmark ก็ไม่ได้กลับนะครับผมหมวกก็หมวกอะไรก็ได้นะครับผมเอาหมวกไทเทเนียมโจมตีมาเนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าน้องมันวอลนั้นจะโหดหรือไม่ถ้าเป็นตัวละครธรรมดานะครับผม Let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาเจอกับรุ่นพี่เดือนที่แล้วนะครับผมน้องอนูบิสหรือที่เซิร์ฟเกาหลีเขาเรียกว่าน้องเซลนัสนะครับผมในกระดูหน่อยสิดูจากชื่อแล้วก็คะแนนแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นน้องบอทของเรานี่เองอ่ะเป็นบอทจริงๆด้วย
주사 위 던질 순서를 정합 니 다. 두 번째 차례네 요.
ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าเป็นการซ้อมมือก็แล้วกันเพราะว่าลุงยังไม่เคยเล่นน้อง
십일
มันวอลมาก่อนอืมไม่เคยเล่นจริงๆนะ โอเค แล้วก็ไม่เคยเจอด้วยนะครับผมลุงพยายาม ลงแชมเปี้ยนลีกแหละวันนี้คิดว่าจะเป็นคลิปที่เจอตัวแล้วน้องมันวอลนะครับผมแต่ ลงแชมเปี้ยนลีก สิบห้าตา ไม่ถึงถึงแหละถ้านับแพ้ด้วยสิบห้าตาไม่เจอมันวอลเลยนะครับผม เป็นอะไรที่น่าแปลกอันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดนะครับผมก็เลยไม่ได้สร้างพื้นที่ ลวงตาแห่งดวงจันทร์เนาะ อุ้ยแต่ทำไมเด้งติดขังกงเขาด้วย
랜드마크
อ่ะดูดไป
하세요.
เป็นยังไง ก็ลงเมืองเขาอะครับผม <laughs> ก็ลงเมืองเดิมเขาอะเนาะ เพื่ออ่านี่ไงได้สร้างแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทอยสิบสองไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้แบบมีกว้างๆแบบนี้แล้วก็ลงตรงนี้นะครับผมโบะ เพื่อทำการดึงเขาฟรึบ แล้วก็ให้เขาจ่ายเงินนะครับผมเห็นไหมว่ามันทะลุหมวกนะการดึงอ่ะ เหมือนของโครเลยทะลุหมวก อืมถ้ายังไม่พอนะครับผมลงไปอีกรอบนึง จึ๊บ โอเคยกเว้นหนึ่งร้อยครับ เอ๊ะ ทางมามังมาติกนะ
시상식
อย่าบอกนะถ้าเกิดว่าหนึ่งการทอยสามารถดึงได้แค่หนึ่งครั้งอ่ะ ยังไงยังไงเจนัสก็โหดกว่าเพราะว่าเจนัสอะตกเมืองของ เอ่อตกตรงผีอดูบิสอะเท่าไหร่ก็ได้ ถึงว่าแหละทำไม ไม่มีใครเอาไปเล่นในแชมเปี้ยนลีก เนาะต่อต่อปอนะครับผมในตาต่อไปเนาะเราก็มาเจอกับเจ้าแม่นะครับผมแห่งการสร้าง debuff ดอกกุหลาบ
주사 위 던질 순서를 정합 니 다. 두 번째 차례네요.
แม่ไกอาของเรานั่นเองแล้วก็ดูจากทรงแล้วนะครับผมก็ปรากฏว่า เป็นบอทอยู่ละ
팔
อ๋อรู้น่าจะแพ้มาแบบหลายตาเกินไปนะครับผมลุงก็เลยต้องมาเจอบอทอย่างนี้ทอยห้าไป โอเคทอยห้าได้แบบนี้แล้วปุ๊บ อ้าววนด้วยเหรอ อืม ถ้าวนแบบนี้เราจะทำยังไงอ่ะ
랜드마크
นี่ไงภาพลวงตาแห่งดวงจันทร์มาละ โอเคถ้าเกิดว่าวนแบบนี้นะครับผมผมขอทอยสิบสองแล้วก็ ขออนุญาตย้ายมาตรงนี้นะครับผม จะดึงเลยเหรอ ฮะเดี๋ยวก่อน เอาเปลี่ยนด้วย แล้วจะได้ขโมยเงินไหมเนี่ย เอาแล้วก็ขโมยเงินก็ไม่ติดเงี้ยเหรอ เพราะว่าเปลี่ยนแมปก่อนเงี้ยเหรอ พี่พี่มันใช่ป่ะพี่ ไม่ใช่เรื่องป่ะพี่
더블 이
อ่ะสิบสองนะครับผม ชึบดึง ขโมยเงิน แล้วก็หายไปแล้วนะครับผม ขโมยเงินแค่ครั้งเดียวเนาะ โอเค ล็อกแล้ว ดูดครับผม ดูดเสร็จปรากฏว่า ลงที่นี่ที่เดิม แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ มาตรงนี้ ดึง อันนี้คือการทอยครั้งที่สองนะครับผมของเทิร์นเนาะ มันก็เลยดูดได้ ครั้งแรกเราตกตรงนี้ไปแล้วไง แล้วก็ดึงเขา อืม ก็เหมือนจะโจมตีไม่เยอะ แต่เล่นง่ายพอๆกับโครกับ เจนัส ถ้าพูดว่าเจวอลไปแสดงว่าหมายถึงเจนัสนะครับผม ในตาต่อไปนะครับผมเราก็มาเจอกับคนจริงๆจนได้ มาเจอ
주사위 던질 순서 를 정합 니 다.
กับน้องไนกี้นะครับผม ไหนขอดูหน่อยสิ ว่าน้องไนกี้นั้น
컴이에요. 제일 먼저 시작하세요.
นั้นใส่จี้อะไร ยังมีคนเล่นไนกี้อยู่หรอ อุ๊ย โอ้ยแล้วอัตราการชนะทำไมเขาเยอะขนาดนั้นนะ โอเค ขออนุญาตทอยสิบสองไปก่อนเลยนะครับผม แต่ไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ชึบ ทำไม skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเด้งสามหลังมันออกบ่อยขนาดเนี้ย เริ่มต้นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่าลืมนะครับผมน้องเริ่มต้นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เอาไม่ติดอ่ะ เอาไม่ติดก็มาตรงนี้ก็แล้วกัน เด้งไหมล่ะ ไม่เด้ง อ่ะ รอบนี้ติดแล้วนะครับผม ทอย เออทอยลูกเต๋าเหรอ โอเค สิบเอ็ด ชื่อโอเค ภาพดวงตาดวงจันทร์นะครับผม สามารถสร้างได้สูงสุดแค่ สี่ที่เท่านั้นนะครับผม ตอนแรกมันมีสองที่นี้ใช่ไหม แล้วเราเพิ่มสองที่นี้มา มันก็เลยหายไปไง ว้าว Amazing ไหม ปกตินะครับผม อ่ะ เขาโดนละ ภาพดวงตาดวงจันทร์ แต่โดนไม่ขั้นโดนขโมยเงินนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่โดนขโมยเงิน ภาพดวงตาดวงจันทร์มันก็จะไม่หายไปไงเหรอ อ๋อ เพราะว่าตอนแรกเขาทอยออกมาจากจุดสตาร์ทไง มีโล่จุดสตาร์ทอยู่นะคะ แล้วก็ทอยสาม แล้วก็ทำการวาร์ป วิว แล้วก็ทำการดูดเหล่า ดูดดังเซมบงซากุระ คาเงโยชิ ดูด มีป้องกันครับ เอ่อ ผมขอ อืม ผมขอทอยสิบสองก็แล้วกัน
십이.
ตอนนี้คืออยากตกเมืองตัวเองมากเลยอะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงเนี้ย เราย้ายกลับเมืองเราได้ปะ เออได้ความสามารถแมปอะเนาะโอเค แล้วก็ทำการจัดงานโอลิมปิกตรงนี้นะครับผม ดูดเขาตรงนั้น แล้วนะอืมทำไม่ไล่นะยังไม่ทำก็ได้ ทอย ทอยสอง ได้สี่อีก อะไรกันครับเนี่ย ดิ่งละ
지역을 선택하세요.
อ่าเมืองไหนจะเป็นเมืองที่แพงที่สุดของเราได้นะ โอเคแล้วก็ตาสุดท้ายนะครับผม เลยไหม อ่ะวาร์ปเลยก็ได้ยังไงก็ไปคุก ก็ดึงเขาไปที่คุกนะครับผมเล่นเหมือนกับ เจ วอล เลย ขโมยเงินครับ ใช้การ์ดป้องกัน เรียบร้อย ชื่อได้เก้าด้วย แล้วเราจะได้อะไรครับผม
My turn.
ได้ทอยลูกเต่าสิครับ ดีแล้วเนี่ยมีตังจ่ายออกมา
십이.
แต่ความสามารถภาพลวงตาดวงจันทร์ไม่ติดนะครับผมในตอนนี้เนาะ ลงมาตรงนี้ครับ ล็อกครับถ้ามีหลุมดำจะดีมากเลยนะ แต่ว่าไม่มีหลุมดำอ่ะตรงนี้ก็ไล่
지역을 선택하세요.
อีกแล้วเหรอ เนี่ยฮะมันขังกงแล้วมันก็ติดเขาว่า ตอนนี้ภาพลวงตาแห่งดวงจันทร์ติดแล้วนะครับผม งั้นก็สิบสองไปเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็วาร์ปมาตรงนี้
십이.
อีกละ เฮ้ย ไปวาร์ปไปก็โดนคุกอ่ะ อ่ะไม่เอาก็ได้ ยอมจ่ายครับผม
방 어 카 드를 사용할까요? 방 어 카 드 사용.
ไม่มีตังค์เลย
My turn.
ประเด็นคือเราต้องลงที่ห้าถ้าลงที่เก้าอ่ะแมปมันจะเปลี่ยนก่อนแล้วเราจะดึงเขาไม่ได้ ห้าได้ไหม เออได้ด้วย เมืองแพงมากเลยนะ
선택하세요.
มันเป็นเมืองเนี้ย เมืองสุดท้ายอ่ะ คูณสามคูณแปดสิบอ่ะ
원하는 도시를 선택하세요.
ซีด ซีดอย่าบอกนะว่าจะล็อกอีกอะ ล็อกไหม
지역을 선 택하 세요.
ไม่ล็อก ดีมาก อ๋อติดหมวกเค เขาได้จะทำการวาร์ปนะครับผม เอาไม่วาร์ปหรอ
십일. 포춘 카드.
อืม
카드를 보관합니다.
เล่นแบบแปลกๆ ทอยเบิ้ลสอง เอ้ยถ้าดวงตาดวงใจไม่ติดครับ
더블 사.
ไม่ติดก็ทอยสิบก็ได้ โอเค
포춘 카드.
อ่ะ
카드를 보관합 니다.
รับมา
방어 카드 를 사용할 까요?
รับมาก็ ไม่ใช้
이럴 수가.
แล้วก็ดึงอย่างนี้
지역을 선택하세요.
แล้วก็ดูดเมืองนี้ต่อ เอาโดนทำลายเต่าเหรอ
마이턴.
โถไม่น่าเลยพ่อคุณรุนช่อง ทอยหนึ่งก็ได้พ่อคุณ แล้วก็ทำการวาโตะมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ใช้รองเท้าน้อยๆนะครับผมในการชวบมาตรงนี้ อ่า เป็นไง คูณสองนี้ไม่ใช้นะ เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเขาโยนดาบอ่ะ อ๋อเขาไม่ได้โยนดาบเลยนี่ว่า เออเขาน่าจะหัวร้อนมากๆเลยนะ โดนดึงแล้วครับ หมวกผมหายหมดเลยครับ อ่า โดนดึงครับ มาเชิญปาร์ตี้ครับ
방어 카드를 사용할까요?
เรียบร้อยครับ เมืองถูกมาก
이럴 수가.
ตอนนี้เราก็แค่รอนะครับผม ความสามารถของ
방어 카드를 사용할까 요?
ของ ดวงจันทร์เราติด หรือไม่เขาไปอยู่ในแถวดวงจันทร์ของเรานะครับผม เราก็จะชนะละ โอ้ยไม่ชนะดิ เขามีการ์ดอีกหนึ่งอัน และตอนนี้เราก็ติด debuff รัวๆด้วย เราจะสู้ไนกี้ไม่ได้เหรอ เฮ้ยถามเชง เราจะสู้ไนกี้ไม่ได้เหรอครับ
방어 카드 를 사용할까요? 이럴 수 가.
เฮ้ย เอาวันๆไม่ทำอะไรอ่ะ ทำแค่นี้แหละ
방어 카드를 사용할까요?
โอ้ เมืองก็แพงขึ้นแพงขึ้นนะครับผม ทำยังไงดี ให้เขาไปตกภาพดวงตาดวงจันทร์ของเราเองไหม
더블 이.
ทำไมเขาใจดีจัง เมืองแพงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม สุดยอด
방어 카드를 사용할까요?
โอเค แต่เรายังไหว
이럴 수가.
ใช่ไหม ไม่ไหวแล้ว
방어 카드를 사용할까요?
ทำไมเมืองนี้ถูกจังทำไมเมืองนี้แพง
이럴 수가.
โอเค นี่มันการ์ดอะไรอ่ะ เมื่อกี้เราก็ลืมดูตอนเดินผ่าน มันย้ายเกินสามครั้งแล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ย ทำไมมันวาร์ปเยอะขนาดนั้นนะ
방어 카드를 사용할까요?
เออ เมืองถูก โอเค
이 럴 수가.
บัตรเชิญปาร์ตี้ ยังไม่ใช่ดิ เมื่อกี้มันบัตรเชิญปาร์ตี้ อันนี้เมืองแพง อันนี้ต้องกด
방어 카 드를 사 용할까요?
ไม่กดก็ได้ แค่แปดเอง เอา
이럴 수가.
หมดแล้วนี่ ตังหมด ภาพลวงตาแห่งดวงจันทร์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  เขาจะไปที่ไหนครับ เอาอีกเหรอ ไม่มีตังค์แล้ว โอ้ย
방어 카드를 사용할까 요?
โอ้ยมีตังค์
방어 카드 사용.
เป็นลุงเหรอที่ต้องกดกู้
이럴 수 가.
ทำไมกัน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 
My turn.
กดจะได้ถอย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  เอ่อทำไงดีอ่ะ เอ่อทอยสามเหรอ หนึ่งสองสามไปฉลามขึ้นบก ถอยหลังสามนะครับผม
사.
ลงเมืองเราก็ได้
강탈 성공!
เอ้ย ลืม ลืม
획득 성공!
ลืมดอกกุหลาบ โถ ไม่น่าเลย ขีดแล้วจ้า
아, 운이 없었네요.
อืม ตามนั้นนะ ลุงไม่ได้ไม่โหดนะ ทุกคนก็เห็นว่าลุงอะโหดมาก แต่ลุงยังไม่ค่อยเข้าใจน้อง แต่การที่ภาพลวงตาแห่งดวงจันทร์น่ะ หนึ่งการทอยสามารถโจมตีได้แค่หนึ่งครั้งอ่ะ อันเนี้ยมันก็เป็นแบบข้อเสียที่มหาศาลที่สุดแล้วนะครับผม ที่จะทำให้น้องนั้นไม่ติดเมตาในตอนนี้เนาะ อืม เสียดายตัวละครน่ารักน่ารักแบบนี้จังเลย เนาะ อืม ทำไมการโจมตีของเจนัสถึงโหดกว่า ใช่ไหม เพราะว่ามันดักศัตรูได้ มันทำให้ศัตรูเดินหน้าถอยหลังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ภาพของน้องอ่ะ เรายังเดินผ่านได้ปกติไง แค่เราลงตรงนั้นไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ action ตรงเมือง แค่พื้นที่เมืองได้ อย่างคนเมื่อกี้ เออ ก็สบายแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะจะหาไม่หายังไงก็ขึ้นอยู่กับใจพวกเราเลยนะครับผมส่วนลุงก็ต้องหาแน่นอนอยู่แล้วเนาะแต่ขอเวลาหน่อยนะครับผม จะเผื่อจะองจะอัพเนาะเผื่อจะปิดฟงปิดฟรีนะครับผมแล้วเนี้ยมันถึงวันที่สี่นะครับผมในการได้รับ ออฟฟรีของน้องถ้าเกิดว่าเราอยากได้ออฟฟรีก็ควรทำน้องให้เสร็จก่อนวันที่สี่นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้สนใจออฟแต่อย่างใดนะครับผมน้องก็มีให้หาทำให้ถึงวันที่สิบเก้าเลยนะครับผมก็เก็บของดองต่อไปเรื่อยๆยาวๆไปเลยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมแล้วก็ Happy New Year นะครับผมขอให้ปีนี้เป็นปีที่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็แล้วกันนะครับผม จุ๊บๆครับ